มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะครับ อยู่กับผม kokeenn นะครับ และนี่คือ Abiotic Factor มันเป็นเกมอะไร ทำไมกระแสมันดีขนาดนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับเกมนี้กันนะครับ
So, ready for your first day?
Okay, you're the transfer, huh? You sure picked a day. Things a bit hectic downstairs this morning.
Containment breach. There has been a containment breach.
ใน Abiotic Factor เราจะได้รับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่ศูนย์วิจัยไกลปืนเที่ยงแห่งหนึ่ง ซึ่งการวิจัยที่นี่ก็เหมือนจะไม่ใช่การวิจัยธรรมดา แต่ดูจะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น และในวันที่เรามาทำงานวันแรก มันได้เกิดเหตุการณ์แสนอร่อยขึ้น ระบบป้องกันของศูนย์วิจัยนั้นเหมือนจะล้มเหลว ทำให้พวกสิ่งมีชีวิตนอกโลกหลุดออกมาได้ เราจึงจำเป็นต้องหาทางเอาตัวรอดจากศูนย์วิจัยนี้ และหนีออกไปให้ได้ครับ นี่คือเรื่องราวคร่าวๆของเกมนี้นะครับ สำหรับคนที่เคยเล่น Half-Life มาก่อนเนี่ย น่าจะรู้สึกว่าคุ้นชินกับบรรยากาศของตัวเกมอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าด้วยสภาพของตัวบรรยากาศที่เหมือนกับโรงงานวิจัย เต็มไปด้วยเหล่าเอเลี่ยน และนอกจากเอเลี่ยนแล้วยังมีหน่วยทหารติดอาวุธ หรือว่าพวกหุ่นยนต์ป้องกันตัวเองที่พร้อมจะสอยเราอยู่เสมอ สิ่งที่เราต้องทำก็คือใช้ความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ที่สุดครับ โดยเริ่มเกมมาเราจะได้เลือกอาชีพหลักของเราก่อน ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปครับ และถ้าใครกลัวว่าจะเล่นเกมนี้ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าภาษามันเยอะและยากขนาดนี้ คลิปนี้ผมมีของดีมานำเสนอครับ มันก็คือ XMod นั่นเอง เจ้าตัว XMod นะครับ จะทำให้คุณเล่นเกมระดับ Triple A มากมายได้อย่างสะดวกสบายครับ แล้วก็ไม่ลำบากเลยทีเดียว เพราะว่าตัว XMod เนี่ยจะมี mod สำหรับหลายๆเกมนะครับ ที่ช่วยในความสะดวกในการเล่น ทั้งเพิ่มพลังชีวิต เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความเร็วในการเดินทางและอีกมากมายนะครับยิ่งไปกว่านั้นรองรับหลายๆเกมมากๆนะครับ แล้วก็เกมชื่อดังซะด้วย อย่างเช่น Wuchang Fallen Feather Stellar Blade Fantasy Life I The Girl Who Steals Time รวมไปถึง Abiotic Factor ที่ผมมาแนะนำวันนี้เนี่ย ก็มีเหมือนกันนะครับ และส่วนที่ผมชอบที่สุดก็คือ มันสามารถมีว่าแปลภาษาครับ เพียงแค่กดคลิกเดียวเท่านั้นก็แปลภาษาได้เลย ในส่วนของการแปลภาษาโดยใช้ XMod เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้เล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นไม่มากก็น้อย แล้วก็เข้าใจมากขึ้นด้วยนะครับ ว่าเราต้องผลิตอะไรต้องทำอะไรต่อนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายมากครับ แค่โหลดจากเว็บ XMod นะครับ หรือว่ากดจากลิงก์ด้านล่างก็ได้นะฮะ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าใส่โค้ด เค โอ เนี่ย จะได้รับส่วนลดอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดโหดขนาดนี้พี่ยังไม่โหลดอีกเหรอ ไปโหลดมาลองกันเยอะๆนะครับ ถือว่าช่วยๆกันนะ และหลังจากที่เราเลือกอาชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มเกมอยู่ในโรงอาหารแห่งหนึ่งของศูนย์วิจัยแล้วนั่นแหละครับ จากนั้นหน้าที่หลักของเราก็คือการกลับออกไปนอกศูนย์วิจัยให้ได้ โดยศูนย์วิจัยนี้นะครับ ก็จะถูกแบ่งเป็นหลายๆโซนมากมาย และระหว่างการเดินทางของเราเนี่ย ก็จะได้พบกับเอเลี่ยนชนิดใหม่ อุปกรณ์ใหม่ๆ ที่มันล้ำขึ้นเรื่อยๆ โดยมีตั้งแต่มีดทำครัวธรรมดา ปืนเก้ามม ไปจนถึงปืนเลเซอร์ แล้วก็ lightsaber แน่นอนว่าความสนุกของเกมนี้นอกจากการผจญภัยแล้ว มันคือการได้ใช้ชีวิตครับ ใช่ครับ ในฐานะผู้ประสบภัยเนี่ย ก็จำเป็นต้องกินต้องใช้ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะสร้างที่พักอาศัยหรือว่าฐานทัพของเราได้ ซึ่งตัวเกมนะครับก็ให้อิสระในการก่อสร้างฐานกับเรามากๆครับ เพราะว่านอกจากพวกอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆเนี่ย เรายังสามารถเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้มากมายนะครับ มันจะเป็นตู้ปลาหุ่นรองเสื้อ แล้วของตกแต่งเล็กๆน้อยๆครับ รวมถึงของที่เราไปเก็บมาข้างทาง ก็สามารถเอามาตกแต่งที่บ้านได้เช่นกัน บอกเลยว่าถูกใจสายแต่งบ้านแน่นอน หรือคนที่อยากจะเป็นพ่อครัวหัวป่าเนี่ยก็สบายใจได้ครับ เพราะเกมนี้มีการทำอาหารมากมายหลายเมนูครับ รวมถึงตัวละครของเราเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องกินข้าว แล้วก็ต้องดื่มน้ำเป็นประจำด้วยครับ และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราไปกินของดิบหรือว่าไปกินของที่มันปนเปื้อนเนี่ยก็จะเกิดอาการท้องไส้ปั่นป่วนเอาได้ เลยจำเป็นต้องโชว์ฝีมือเชฟกระทะเหล็กกันสักหน่อย ตั้งแต่เอาเนื้อน่องลายของเอเลี่ยนมาย่างกินนะครับ หรือว่าจะเอามาต้มยำทำซุปก็ได้ และถ้าใครเป็นสายเขียว ตัวเกมก็มีฟาร์มให้เรามาปลูกผักกันได้เหมือนกัน บอกเลยว่าแซ่บๆครับ และเกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกม Survivor เอาชีวิตรอดที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่านอกจากที่เราจะต้องกินและดื่มเป็นประจำเนี่ย เกมนี้ยังมีระบบกลางวันกลางคืนนะครับ ที่จะเพิ่มความน่าตื่นเต้นให้เราในระหว่างการเล่นได้ด้วย ในช่วงกลางวันนะครับ ตัวโรงงานเนี่ยจะมีทั้งไฟฟ้ามีทุกอย่างให้ใช้นะครับตามปกติ แต่เมื่อตกกลางคืนเมื่อไหร่เนี่ยไฟฟ้าจะถูกตัดครับ ทำให้พวกอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้ไฟฟ้า หรือว่าการทำอาหารไม่สามารถทำได้ครับตรงนี้ต้องวางแผนให้ดีครับ หรือถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นเนี่ย เราสามารถที่จะสร้างแบตเตอรี่นะครับ เพื่อเก็บพลังงานเอาไว้ในตอนกลางวัน และตอนกลางคืนเนี่ย ก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่แทนก็ได้นั่นเองครับ โดยยิ่งเราเล่นไปเรื่อยนะครับ เราก็ยิ่งสร้างแบตเตอรี่ที่มีความจุได้มากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าตามความล้ำของอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง อย่างที่บอกครับว่าในศูนย์วิจัยนี้นะครับ มันเป็นศูนย์วิจัยสิ่งมีชีวิตจากต่างโลก เพราะฉะนั้นการเดินทางของเราในที่นี้นะครับ จะไม่ได้อยู่แค่ในศูนย์วิจัยอย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถที่จะเดินทางไปต่างมิติได้เช่นกัน ก็จะมีตั้งแต่มิติที่มีหมอกหนาลงเต็มไปหมด พร้อมกับเอเลี่ยนตัวยักษ์ที่รออยู่หน้าประตู
Syrupy. The location was selected for the convergence of certain geomagnetic forces that amplify the power of our perforation equipment. We stand poised on the brink of an entirely new technology. I'm convinced of it.
หรือไปต่างมิติที่มีแต่ซอมบี้เต็มร้านค้า หรือจะเป็นมิติที่เป็นโลกแห่งความมืดก็มีเหมือนกันนะครับ ถัดมามาได้ของกราฟิกกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่ากราฟิกของเกมนี้อาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังอะไรมาก แต่บรรยากาศของมันนั้นทำให้เราได้รู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกม เอฟ พี เอส สมัยก่อนแบบได้ดีเลยครับ อย่างพวกตัว monster หรือพวกทหารเนี่ยก็ออกแบบมาได้ไม่แย่เลยทีเดียว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมินิรีวิวของ Abiotic Factor ครับ จริงๆ ถ้าได้ลองเล่นเองเนี่ยจะได้รู้ว่าตัวเกมเนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่รอให้คุณไปสัมผัสกัน บอกเลยว่าคนที่ชอบบรรยากาศของพวก เอส ซี พี หรือว่าแนว Half-Life เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยิ่งเล่นกับเพื่อนพร้อมกันยิ่งสนุกครับ และเกมนี้นะครับเล่นกับเพื่อนพร้อมกันทั้งหมด หก คนนะครับ บอกเลยว่าวายป่วงแน่นอนนะฮะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบมากดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันไว้ได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไปโหลด XMOD กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ